ดูดวงชาวราศีเมษ ของเก่ากำลังกลับมา ดวงนี้ไม่ธรรมดาด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม นับเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลโดนจิตโดนใจของเก่ากลับมาไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลหรือคาถาเวทมนต์ของเก่าของท่านนั่นเอง หรือจะเป็นคนรักเก่า ที่นำพาซึ่งความประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นความรู้เก่าจากอดีตชาติเคยศึกษาเล่าเรียนเคยเป็นคุณครู นะเคยเป็น ศาสตราจารย์ ที่มีความรู้สามารถต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับข่าวดี นะครับท่านจะได้เรื่องราวต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา สิ่งต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย โอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา ใครเข้ามาก็หยุดท่านไม่ได้ ดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาขึ้นมาทันทีทันใด ใครบางคนแอบหลงรักแอบหลงไหลด้วยมนต์เสน่ห์ก็ของเก่ากลับมาไงครับ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาพยายามยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ปัญหาต่างๆที่ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าก็จริงแต่ท่านต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย เทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลโดนจิตโดนใจ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม เรื่องราวต่างๆเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์เข้ามาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับผมเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลโดนจิตโดนใจ สังเกตในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น ถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่สังเกตในโชคชะตาของท่านให้ดี นับในเมื่อราชสีห์เข้ามาในดวงชะตาเข้ามาช่วยเหลือปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตาท่านจะรู้สึกฮึกเหิมมีอำนาจบารมีอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรศัตรูของท่านจะมาลายหายไปสิ้น ดวงชะตานี้จะมีเงินทองเริ่มเข้ามานะผมปลดหนี้ปลดสินออกรถออกบ้านนะผมซื้อบ้านซื้อรถเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะผมจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น นะผมถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จดวงชะตาจะเปิด รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยเรื่องราวต่างๆเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องจัดหนักจัดเต็มพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น นะผม ด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังจะทำให้ท่านกลับมาเป็นเศรษฐีอีกครั้งคนที่เคยเป็นเศรษฐีมาก่อนก็จะกลับมาร่ำรวยอีกครั้งหนึ่ง คนที่เป็นเศรษฐีณปัจจุบันก็จะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะของเก่าเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตัวท่านแล้ว นะผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวดวงชะตาของท่านกำลังจะกลับมา เรื่องราวต่างๆเข้ามาเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์มนต์จันทราพระลักษณ์สิบเสียนเก้าเสียน นะครับผมนำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดา ฟ้าดินค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานับดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด สังเกตในโชคชะตาของท่านนะครับว่าดวงนี้เป็นอย่างไร นะครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านรับท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆ
ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือน ชาวราศีเมษจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตดวงดาวบ่งชี้ถึงโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาแต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ต้องเผชิญคุณจำเป็นต้องใช้พลังและความมุ่งมั่นที่มีอยู่ในตัวให้เต็มที่เพื่อฝ่าฟันอุปสรรค และคว้าโอกาสที่ผ่านเข้ามา ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะโคจรเข้าสู่ราศีธนูส่งผลให้คุณมีพลัง และแรงผลักดันมากขึ้น แต่ก็ต้องระวังความหุนหันพลันแล่นด้วยเช่นกันในขณะเดียวกันดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษนำมา ซึ่งโชคลาภและโอกาสดีๆให้กับคุณ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอึดอัดกับงานที่ทำอยู่เกิดความรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงหรือหาสิ่งใหม่ๆทำนี่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณควรพัฒนาตัวเอง และก้าวไปสู่ความท้าทายใหม่ อย่ากลัวที่จะแสดงความคิดเห็น หรือนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ในที่ทำงาน เพราะนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโปรเจกต์สำคัญ ช่วงกลางเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งพลังบวก ให้คุณในเรื่องงาน คุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามากขึ้น อาจมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับทีมใหม่ หรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายความสามารถนี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงศักยภาพของคุณให้ทุ่มเทกับงานอย่างเต็มที่แต่ก็อย่าลืมรักษาสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวด้วย ในช่วงปลายเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับความขัดแย้งในที่ทำงาน อาจเป็นเรื่องความคิดเห็น ที่ไม่ตรงกันหรือการแข่งขัน ชิงดีชิงเด่น ให้ใช้สติ และความใจเย็นในการจัดการปัญหาพยายามมองหาจุดร่วม และประนีประนอมอย่าให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำลายความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงาน สำหรับผู้ที่กำลังหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือสัมภาษณ์งาน คุณจะมีโอกาส ได้พบกับงานที่ตรงกับความต้องการและความสามารถของคุณอย่างไรก็ตาม ให้พิจารณาข้อเสนออย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจอย่าด่วนตอบรับเพียงเพราะเงินเดือนที่สูงขึ้น แต่ให้คำนึงถึงโอกาสในการเติบโตและความก้าวหน้าในระยะยาวด้วย ด้านการเงิน ในเดือนนี้ดวงการเงินของชาวราศีเมษค่อนข้างผันผวน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิดอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินอื่นๆ ให้ระมัดระวังในการใช้จ่าย และพยายามสำรองเงินไว้สำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดวงการเงินจะเริ่มดีขึ้น คุณอาจได้รับโบนัส หรือผลตอบแทนพิเศษ จากการทำงานหรืออาจมีโอกาสทำรายได้เสริมจากงานพิเศษ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวลองพิจารณาการลงทุนในรูปแบบต่างๆแต่ก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ ช่วงปลายเดือนระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการตัดสินใจลงทุนแบบหุนหันพลันแล่นคุณอาจถูกชักชวนให้ร่วมลงทุนในโครงการที่ดูน่าสนใจแต่แฝงไปด้วยความเสี่ยง ให้ใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีหนี้สินเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนชำระหนี้คุณอาจพบวิธีการใหม่ๆในการจัดการกับภาระทางการเงินเช่นการรีไฟแนนซ์ หรือการปรับโครงสร้างหนี้อย่าลังเลที่จะขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับโอกาสใหม่ๆมากมาย โดยเฉพาะในด้านการงานและการพัฒนาตนเองคุณอาจได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมโครงการพิเศษ หรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายนี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงความสามารถและสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง นอกจากนี้คุณอาจมีโอกาสได้เดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาการเดินทางครั้งนี้อาจนำมา ซึ่งประสบการณ์ใหม่ๆและการเรียนรู้ที่มีค่าอย่าปฏิเสธโอกาสนี้แม้ว่าคุณอาจรู้สึกไม่มั่นใจในตอนแรก เพราะมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของคุณ ในด้านความสัมพันธ์คุณอาจได้พบกับคนใหม่ๆที่มีความคิดคล้ายคลึงกัน ซึ่งอาจนำไปสู่มิตรภาพที่ดีหรือความร่วมมือทางธุรกิจ ในอนาคตให้เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และอย่าลังเลที่จะแบ่งปันไอเดียของคุณ อย่างไรก็ตามโอกาสเหล่านี้ จะไม่เข้ามาหาคุณเองคุณต้องกระตือรือร้น และพร้อมที่จะคว้าไว้เมื่อมันผ่านเข้ามาอย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความลังเลมาขัดขวางคุณจงเชื่อมั่นในตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ด้านความรัก สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวนความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังเข้าสู่จุดอิ่มตัวหรือขาดความตื่นเต้นเร้าใจเหมือนในช่วงแรกนี่เป็นโอกาสดีที่จะพูดคุยกับคู่ของคุณอย่างเปิดใจแบ่งปันความรู้สึก และความต้องการของกันและกัน ลองหากิจกรรมใหม่ๆที่สามารถทำร่วมกันได้เช่นการเรียนคอร์สอะไรสักอย่างด้วยกันหรือวางแผนท่องเที่ยวไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปการใช้เวลาร่วมกันในบรรยากาศใหม่ๆจะช่วยเติมความสดชื่นให้กับความสัมพันธ์ของคุณ อย่างไรก็ตามระวังความหุนหันพลันแล่นที่อาจนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งพยายามควบคุมอารมณ์ และใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาหากมีความขัดแย้งเกิดขึ้นให้พยายามมองปัญหาจากมุมมองของอีกฝ่าย และหาทางออกร่วมกัน สำหรับชาวราศีเมษที่โสดเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ คุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจในที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานสังคมการทำกิจกรรมอาสาหรือแม้แต่ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่อย่าปิดกั้นตัวเอง และให้โอกาสกับคนที่เข้ามาในชีวิต